ทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นแบบ ร้านอาหารของฉันร้านอาหารของฉันหรือว่า my restaurant กันนะครับเพราะมันมีอัปเดตใหม่ทุกคนเป็นอัปเดตใหม่ยังไง เพราะมันเป็นอัปเดตใหม่แบบ เอาไปนึงนะขอหาก่อน มันเป็นอัปเดตใหม่แบบอะไรรู้ไหมทุกคน มันเป็นแบบเจ้าหญิง ล่าสุดก็เพิ่งเป็นเอเลี่ยนไปอ่ะทุกคน แล้วเราจะลองมาดูกันว่าถ้ามีเอเลี่ยนมันจะแบบทึ่งไปแล้ว ถ้าเป็นแบบเจ้าหญิงล่ะ มันจะเป็นแบบไหน เราไปดูกันเลย มันน่าจะมีอาหารใหม่ด้วย เป็นคัพเค้กอะอืม ข้ามเพเพข้ามเพเพเพข้ามข้าม โอเค มาดูกันโหลดเลยทุกคน มีอะไรใหม่นี่เขาจะขึ้นมาให้เลยนะ เป็นเจ้าหญิง costume เป็นลูกค้าเจ้าหญิงนะครับ เป็น อะไรเนี่ย โต๊ะเจ้าหญิงเหรอ เก้าอี้เจ้าหญิง โต๊ะก็เจ้าหญิง เพชรเจ้าหญิง อ่าเขาเรียกว่าอะไรพื้นเจ้าหญิง แล้วก็ map ใหม่ทุกคน เฮ้ย มันมี map ใหม่ด้วย แล้วก็ setting แบบเจ้าหญิง ไปกันโลดเลย เราไปดูกันก่อนเลยว่ามีอะไรใหม่มา ทุกคน ป้าติโถเขาว่ามันมีอะไร สวัสดีสี่ห้าหกอะไรเนี่ย next ก็ก็ได้ โอเค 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 เออฉันฉันไม่ได้คุยกับเธอแล้ว อ๋อ นี่ไง อันนี้ Robux อันนี้ Robux ทุกคน อันนี้ Robux อันนี้ก็สาม เอ้ย อันนี้สามเจ็ดศูนย์เนาะ แล้วก็ถือซื้อได้นะ ลองซื้อหน่อยดีกว่า ซื้อไว้นิดนึงละกันเผื่อเก็บไว้ตามตามกระแสเขาหน่อย แพงอยู่นะ อันนี้ก็แพงอยู่นะ เออ แต่แต่มันมีแค่อันเดียวเองอะที่มันเป็น Robux อะ เจ้าหญิงถูกนะ เจ้าหญิงถือว่าถูกนะ เจ้าหญิงถูกมากเลย อะไรอะเขาบอกว่ามี map ใหม่ อะไร เดี๋ยวมีอ้อย ทุกคนเขาแยกแบบสวยมากเลยอะปกติเขาจะอยู่ในห้างใช่ไหมทุกคน แต่อันนี้เขาแยกมาเลยอะเอ้ย เจ๋ง เดี๋ยวเรา มันเป็นแบบสวนเลยอะเอ้ย สวยอะ อัปเดตใหม่นี่คือแบบคุ้มค่ามากเลยนะ คุ้มคุ้มอะคุ้มของคุ้มเลย ดูดีกว่าว่ามันมีอะไรใหม่ เฮ้ย อะไรอะเอ้ย นี่ เพิ่งมาสังเกตว่ามันมีสีชมพูด้วย คืออะไรอะ อ๋อ มันเป็นอันนี้นี่ เราต้องทำภารกิจ ปกติอะตอนแรกอะไอภารกิจเนี้ยมันจะอยู่ฝั่งนี้ทุกคน ฝั่งซ้ายเกมของเรา แต่มันมีแบบอันนี้ให้แล้วอะอืม เจ๋งออกสวนออกสวนเลยนะทุกคนนะ คือแบบ มันสวยมากเลยอะ แล้วถ้ามีอัปเดตอีกเหรอทุกคน เราจะมาดูกันอีกนะครับว่าอัปเดตมันจะเป็นอัปเดตยังไง บ๊ายบาย